ลูกย่อมๆก็มีนะพี่บ่าวเนี่ยน่ารักน่ารักเนี่ย4
ครับ
โล
สวยๆเลยครับ
ค้าบอก4 โลย่อมแล้วเหรอย่อมแล้ว
<laughs>
เล็กมาก เล็กมากแต่ไม่มีเนื้อ ได้อยู่นะถือว่าเปลือกไม่หนาหรอกเนาะพี่บ่าวเนาะ
ครับ ใช่ครับ
มันก็หายากแล้วช่วงนี้เนาะพี่บ่าวเนาะเมษาเอ้ยเดือนนี้ก็โอ้เดือน
ครับ
7แล้ว
ครับ
กรกฎาแล้ว
เข้ากรกฎาแล้วนะครับนะ ตอนนี้ยัง รอยต่อ มิถุนากรกฎานะครับผม
เพิ่งยาแดงอ่ะตอนเนี้ยพี่บ่าว
มาเลยครับ ครับ250เอาเนื้อแบบไหนครับผม สั่งเฮียได้เลยนะครับ
โลละ250
ครับ
หมายถึงเนื้อใช่ไหม
ทั้งลูกครับ
ช่างทั้งลูกแล้วก็ปอกให้จ้าหรือลูกค้าจะไม่ปอกก็ได้จ้า
ทั้งลูกครับปอกให้ครับ ปอกให้ฟรีครับ
ถ้าช่างเป็นเนื้อล้วนช่างเป็นขีดขีดละ89 บาทจ้า
แล้วลูกหนึ่งประมาณกี่โลคะ
ลูกเรืองมี4 5 6โลจ้า
4 โลครับ แล้วแต่ลูกครับแล้วแต่ลูก
ครับครับ
สุกหมดแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ใช่ครับ ถูกพร้อม
อิ่มแล้วก็เก็บใส่ถุงไว้เลย
เอาลูก
ลูกนี้กี่โลคะเนี่ย
จ้าช่างได้จ้าพ่อค้าหยิบลูกนั้นช่างให้หน่อยประมาณ3 โลได้มั้งน่ะ
3 โล
ลูกนี้ตา
เออลูกนะ
ต้องบอกว่ากินเนื้อไหนนะครับค่อยจะถูกใจครับ บางทีดูแค่ลูกมันเราดูไม่
3 โลครึ่ง
ลูก3 โลมีครับ เดี๋ยว
นี่3 โล 8ครับ
3 โล 8
3 โล 8ได้นะคะ950 บาทเนื้อกำลังดีเลยไม่นิ่มไม่แข็ง
เท่าไหร่คะ
950จ้า
950ดู เจ๊อ้อมคิดเลขแบบไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขเลยครับเป๊ะ
อืม อยู่ในสมองหมดแล้ว
ใช่ครับ เป๊ะคิดเลขเร็ว
ทานได้ยัง
3 โล 8
ได้แล้วจ้าลูกค้าขอบพระคุณนะคะ
เรียบร้อยครับผม
เท่าไหร่คะ4 โลเนาะ 1,000 พอดีจ้
4 โล 4โล ครับลูกนี้
นั่นงอมไหมน่ะ
อันนี้ไม่งอมจ้ะเป็นเนี้ยกรอบนอกนุ่มในชอบไหม จ้ะ อุ้ยหนูอ่านให้หน่อยลูก
ชอบแข็งไหมป่ะ
ขอบคุณครับ
แข็งไปไหมเลยจะเอาสุกกว่านี้ขอบคุณค่
นิ่ม นิ่มนิ่มไปแข็งไปบอกได้เลยครับ
แข็งไป
ะ
โอ้แล้วเจาะแล้วเป็นไรป่ะ
แข็งไปครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเย็บ
อันนี้เป็นเนื้อกรอบนอกนุ่มใน
อ๋อ
ใช่
ลูกค้าสุกพร้อมทานนะคะ
ใช่แม่กินสุกพร้อมทาน
ค่ะ
ทานเนาะ
แกะนี่ก่อนแกะสองลูกเลย
อ๋อ ช่างยัง
ช่างหมดแล้วกดตังค์แล้ว
แก่อย่างเดียวนะ
แล้วเราจะเอาลูกไหนอะทีเนี้ย
ครับผม
เดี๋ยวมีครับเดี๋ยวให้เฮีย หาให้ครับบอกว่าเอาเนื้อสุกพอดีทาน เดี๋ยวมีครับมีเยอะ
ขอสุกพอดีลูกหนึ่ง
ครับผม
สุกพอดีไม่งอมนะ
ครับได้ นุ่ม
บอกยาวๆเลยเหรอพี่บ่าว
ได้ครับ
แล้วคนไหนหาให้เราอะทุเรียน
เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บนึงแป๊บนึง
แป๊บนึงครับผมครับ
แป๊บนึงใจเย็นๆครับ
เดี๋ยวพ่อค้าหาให้จ้ะแป๊บเดียวจ้าใจเย็นนะ
ไม่ให้ตัวน้อย
ครับใช่ครับผม
ใจเย็นนะจ้า ป้อนยาหลานแป๊บหนึ่ง
ให้หลานกินยาแป๊บนึง
จ้า
เหมือนกันเลยช่วงนี้ครับน้ำมูก
อ๋อ
<laughs>
ออก หน้าฝนด้วย
ไปโรงเรียน 2 วันกลับมารักษาอาทิตย์หนึ่งหายไปอีก2
<laughs>
วันกลับมารักษาอีกอาทิตย์หนึ่ง
ได้ครับ
โอ้ยิ่งไปโรงเรียนนะเป็นกันอย่างนั้นแหละติดกัน
มันก็ ครับมันก็ธรรมดาเนาะ ก็ห้ามไม่ได้
เป็นเด็กติดเหาอะเนาะพี่บ่าวเนาะ
ไม่เป็นไรใช่ใช่ครับใช่
ถ้าไม่จบก็ไม่
เข้ามา
จะส่งไปอยู่สวน
หาย
ครับ
ทุเรียนแล้ว
อ๋อ
ไปเรียนที่โน่นเลย
<laughs> เป็นแล้วก็รักษาแป๊บเดียวครับกินยาให้กินยาเดี๋ยวนี้มียา
ไปเรียนที่สวนเลย
ก็หาย
อันนี้เจ้าเดียวกันหรือคนละเจ้าหรือหน้าร้านหรือออนไลน์
เจ้าเดียวกันสองลูกสั่งออนไลน์ครับผม
สองลูก
โอ้
อันนี้ต้อง
โอนตังเรียบร้อยครับผม
โอ้โอนตังเรียบร้อยแล้วเหรอพี่
ระหว่าง
แกะเสร็จแล้ว
บ่าว
ครับ
บอกให้เรียกรถได้เลยนะครับ
โอเคครับครับ ครับท่านพี่
ระหว่างลูกค้าหน้าร้านแล้วก็ออเดอร์แฟนเพจนะต้องสลับกันขึ้นนะครับเดี๋ยวลูกค้าน้อยใจนะครับ
แกะดูได้นะครับผม
โอเคค่ะ
โอเค
นี่เห็นไหมถูกใจ
ต่อคิวนี้นะครับ
ได้ครับต้องบอกเฮียนะครับ
กี่โลอ่ะ
ลูกค้าสุกพอดีนะครับ
เดี๋ยวรอช่างแป๊บนึงครับแม่
อ่า
แป๊บนึงเดี๋ยวรอปอกอีกลูกนึงก่อน ปอกให้ออเดอร์แฟนเพจก่อนแป๊บนึงครับ
ช่างดูก่อนก็ได้ไม่เป็นไรพี่บ่าว
ครับ 3 โลกว่า
3 โล 8เท่ากันเลยจ้าเท่าลูกเมื่อกี้เลย 950 บาท
เท่ากันเลย <laughs>
free size free style
950 โอ้โหคิดออกมาเลย
มา 4 โล 2ได้ไหม
คิดมาตามอะไรนี่เลยนะ
ได้เนาะเดี๋ยวเจาะเนื้อให้ นะ
อะไรนะแม่
ก็คิดได้ตามมาคิด
อ๋อได้ครับเลือกข้างหน้าดูก่อนได้เลยครับผมเลือกข้างหน้าดูก่อน
อ๋อครับ
ถ้าสั่งผมจะหยิบลูกที่ว่าเนื้อที่ว่าต้องการ
หยิบเนื้อพอดีเนื้อได้เนื้อได้
นี่ไงลูกนี้ก็ได้ลูกค้าชอบไม้ใหญ่หน่อย
นะครับ
จ้ะ
ได้ไหม ได้อยู่
ใหญ่หน่อย 5 โลจุกๆเลย
ได้ลูกนั้นก็ได้ครับหรือว่าลูกนี้ก็ได้เนี่ย
เลือกได้
วันนี้ก็สั่งเลยสุด
ได้ครับ ร้านนี้เลือกได้นะ
ครับเลือกได้เลย
เลือกได้
หรือไม่ก็ลูกลาดำลูกนั้นอ้วนๆนะครับ เลือกได้เลยครับ แต่
อะไรนะครับอ๋อลูกนั้นเหรอ
ดูราคาไม่ได้ใช่ปะ
ซื้อมาไม่สุกสักทีเลยหลาย
ลูกนั้นไม่สุก
หยิบกล่องใบหนึ่ง
ปีแล้ว 4,500ลูกนั้น
ไม่สุกสักทีเลย
ลูกนี้นะครับได้ครับผม
นี่ลูกค้าลูกนี้
โอเคมาดูเนื้อกันครับผมว่า
ย่อมก็ประมาณ4 โล
อ๋อเนี่ย
ตามที่ลูกค้า ชอบหรือเปล่านะครับผม นี่
อันนี้ไปไหนนะพ่อค้า
ได้ มาดี โอเค
สองลูก
ลงครับปิ่นเกล้าครับปิ่นเกล้า ปิ่นเกล้าสองลูกสองกล่อง
ปิ่นเกล้า
ลูกค้าให้แก่ละตา
ใช่แต่ทั้งหมดเลยครับ คุณยายเนี่ยสั่ง
คุณยายนะ
ไปติดตั้งแอร์เหรอครับ
ยายแก่ไม่ได้เหรอ
อ๋อ
เรียบร้อยครับ สองลูก
ไม่ตรงนี้เรา
โอ้
อ๋อเหรอ
เรียกได้เลยไหมยัง
โอ้ใส่กล่องใส่กล่อง
ตายังไม่ใส่
ใส่กล่องกันกระแทกอย่างดีเลยนะครับ
ให้น้อง ตาม
ครับ
อันนี้แต่งใส่โฟมแล้วถ่ายรูปให้ลูกค้าก่อนส่งแล้วก็ซีลแล้วก็ใส่กล่อง
ครับผมได้หายแล้วครับ
อ๋อลูกค้าไม่มีแชทใช่ไหม งั้นก็
ไม่
อ๋อตรงนี้
ซี ลก่อนเดี๋ยวมันดิ้น
เออ ตรงนี้ที่จอดรถลำบากนะนู่นไปจอดนู่น
สองลูกไปด้วยกันใช่ไหมลูก
แอบเข้ามาข้างในได้ครับแอบได้อยู่
เมื่อกี้จะจอดแล้วเต็มนะก็เลยไม่ได้
ครับ ไปจอดด้านหลังดีที่สุดแล้วก็เดินมาแป๊บหนึ่งก็ได้ครับไม่ไกลไม่ไกลครับ อันนี้เป็นออเดอร์แฟนเพจนะครับ เอาไปสั่งออนไลน์ได้นะครับ เพจ ทุเรียนร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินแล้วก็อีกเพจหนึ่งก็ ของเฮียหนวดนะครับผม
อ๋อนี่ทุเรียนระยองเหรอ
จ้า
วันนั้นเรามาทุเรียนใต้นะที่มากินกันนะ
ใช่ครับต้องสลับ
ได้สวยลูกสวยสวย กำลังดีใช่ไหม
กรอบนอกนุ่มในครับผม
จ้าจ้า
2 โล ทางโล
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้
ลูกค้าสั่งนานแล้ว
ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอไว้ได้ครับ
หัวสวมกล่องให้ลูกค้าอีกทีนึงนะลูก
เขา พูดเป็นรหัสว่าอันนี้ไปไหนไปไหน เดี๋ยวโดนแบล็กเมย์
ได้ครับใช่
อันนี้ไปคอนโด
เนื้อแฟนเพจ แอดมินก็จะถ่ายรูป ส่งไลน์ให้ลูกค้าดูก่อนนะผมบางทีสวยๆครับ
สวยนะพี่บ่าวไปไกลเลยนะเนี่ย
อ๋อนี่แอดมิน
อันนี้
นะครับ
เดี๋ยวซีนสวยๆเลยนะครับ
3 โล 8 ครับ
เอาครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ